สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Aomza พาดแดนนะคะ ก็วันนี้จะมา แดน อันนี้คลิปที่ 3 ในวันนี้นะคะ ไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยว แล้วเปิดได้
DJ Noise Remix.
ท้าทายไม่เก่าถ้าจะเอาก็บอกตอบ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 
แป๊บนึงนะคะ
เอ๊ะคิวมีสายบันเทิงไม่ได้เป็นเด็กละเริงเป็นแค่เด็กละลาย
อย่าให้สุดอย่างทุกใจกล้า
You got me jumping like
กีฬาในร่มก้มแล้วแทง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 
ดึงตีนไม่ได้โม้ระดับโกการันตี
Tell me where the freaks at.
เป็นคนทางมาหน้ามาคนคนมาอยู่แสนไกลพอรู้ดีในวันนี้ว่าเธอน่ากลัวแค่ตายจากใจตัวเธอมาไว้แต่เธอจงใจ
เอาสายโสดกระโดดเด้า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 
All my people on the
ชินจังเล่นว่าวเก่งจัง
เขามีฉายาว่าตัวอย่างนะครับ
โอเคสำหรับวันนี้เราไปขอนะคะ ก็วันนี้อาจจะไม่ สนุกก็ตามก็ขอให้ สนุกกับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเราก็กดกระดิ่งที่ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เหนื่อยมากเลย